สองจุดสองสามปานกลาง
เสาร์ที่สิบเสาร์อาทิตย์ที่สิบมกรา
เออเออเออ สองจุดสองสามปานกลางสองจุดสามสี่จุดหนึ่งหกดีเลิศสองจุดสี่
เปิดจะไปโรงเรียนประซังกะ
สองจุดสี่ดีเลิศ
เปิดที่เราไม่สองตีนะปากซางกับแม่จัน
อ่าทีนี้มาดูมาตรฐานที่สาม
สนามสนามอยู่แม่จันแต่ว่าไปตองไปแข่งปากซาง
มาตร มาตรฐานการศึกษาต่อเนื่อง มาศึกษากันต่อเนื่องนะ
ไปเตียงยัง ไปเตียงยัง
ต่อเนื่องหนึ่งจุดหนึ่ง
เขาเอาแต่หนังสือกับหนังสือยังไม่ได้ล่างแต่ตะกี้จะล่างแต่มาประชุมนี่เนี่ย
ตัวนี้ยังมีใส่เตืออันนี้ของไผ่
นี่จะสรุปไปเปลี่ยน
ก็ส่งที่ไอ้ไทยอ่ะ
หนึ่งจุดหนึ่งเดี๋ยวก่อนถามกันของไผ่
ปีเอ็ม
เออปีปีแชร์ต่อมลอมแชร์ตัวแชร์ต่อมกันเอาขึ้นหน้าปัจจุบันแชร์เข้าหน้าปัจจุบัน
อยู่ใน โน้ตบุ๊กเอาอยู่ในคอมพุ่นปีเก็บไว้ในคอม
ปีดูในอันนี้อ๋อตีปีส่งให้ไทยในเมสเซจอะ
ถึงก็ลืมหมดอ่ะ
เดี๋ยวส่งให้ไลน์
มันได้ส่งมาอยู่เดียวเนาะของปีเขาถามป้านะส่งเมินล่ำ
มันได้ส่งใน message
ส่งในเมสเซจ
ส่งแล้ว
ส่งได้เป็นเดือนละ
เนี่ยล่ำมาเดี๋ยวนี้
ไอ้ใจบอกส่งเข้าไลน์พี่ไอ้ไอ้ไอ้เปิ่นกับพี่ออนส่งเข้าไลน์แล้ว
มาเดี๋ยวนี้หนึ่งจุดหนึ่งเนาะนะที่บะมีบะหัน
แล้วส่งแล้วเขาก็บัเก็บ
ส่ง
หนึ่งจุดสองใส่แล้วหนึ่งจุดสาม
อืมส่งในกลุ่มกำเปิ่น
เอ่อให้ส่งในกลุ่มเพราะว่าถ้าส่งในไลน์มันเก็บได้บ่เหมือน
อืมเดี๋ยวจะเอาส่ง เราส่ง
เออเปิ่นก็ส่งในกลุ่มอ่ะเปิ่นส่งไปแล้ว
แล้วก็ แล้วก็
อืม
จะได้ป้าส่งในกลุ่มอ่ะของป้า
หนึ่งจุดสามหนึ่งจุดสองปานกลางสองจุดหนึ่งหนึ่งจุดหกกำลังพัฒน
เปิ่นก็ส่งในกลุ่มแล้วเดี๋ยวมันหันเขากดล็อกไอ้บัม เปิดได้ไอ้บัมเปิ่นเลยเป็นพยา
เอา
า
นไอ้บัมได้
หาไปนี่เลยนี่
เครื่องบินเครื่องบินล็อกกับส่งมาในแผ่นนะ
สองจุดสอง สองจุดสองวิทยากรการศึกษาต่อเนื่องไผ่แอม
จำใช่
ไอ้บัมเราส่งแล้วอยู่ในกลุ่มพี่เปิ่นเป็นคนไปเอาไฟล์บัมมาหรอก
ไม่ใช่ว่าแต่นี่แต่ของของไอ้มันแต่สาพื้นฐาน
อันนี้การศึกษาต่อเนื่องนะ
นี่สองที่สองตัวเนี่ย
สองจุดสองต่อเนื่องนะ
วายุว่ะ
ในคนละคือ
สองต่อเนื่องสองจุดสองบิวห้องบิวอะ
น่าจะวายุ บิวอ๋อ
พี่บิวเอาติ๊กไว้
อ่ะบิว
ขาด
อืมอยู่ไหนอยู่ห้องนี้
อืมของบิวนะ
เด้อ
เมื่อกี้ปีปูนะปีปูแล้วก็บิว
อยู่ไลฟ์ส่งเขาแล้วเขาบัเก็บ
นี่ปูยัง
เขียนสรุป
นี่เอาขาดพี่
ลอง
เออ
ปู
แล้ว
หนึ่งจุดหนึ่งนี่กะ
หนึ่งจุดหนึ่งอ่ะ
เออปีปู
มันเปิดมันบัเก็บมันสักอย่างแล้วก็เปิดอืม
ต่อไป เอออันนี้ครบละ ต่อไปไปดูมาตรฐานที่สาม
ตั้งแต่
ไปดูมาตรฐานอัธยาศัย
อืม
หนึ่งจุดหนึ่งออย
มันส่งแล้วนะพี่
ออยหรือกิฟ
ส่งไว้ไหนอะเออแชร์ตอมรอบอืมอืมแชร์ตอมรอบ
ในกลุ่มอ่ะเปิ่นถามอ่ะ อืมขาด
ออยอ่าขาดแล้วก็มาดูสองจุดหนึ่งส่งแล้วสองจุดสองขาดไอยงยุทธไอยุทธไอส่งล่ะ
ธงชัย
ส่งพี่อ้อย
เออใช้ตอมรอบทำด้วยอ้อยสองจุดสองนะคะสองจุดสามสองจุดสี่ขาดหมดเลยเนี่ยโบหมดเลย
ธงชัย
เอาอ้อยเข้ามาอู้แต่ก่อน
อ้อยบทลงนั่น
เออเออเออ
เออเออเออบอก
เอาอ้อยมาอู้ปะ
ส่งในนางอ้อย
อ้อยส่งต่อกำ
จะได้
หมดแล้ว
ธงชัยตัวเอง
ทำงานกันได้ง่าย
ส่งหัวหน้าไอ้มาตรฐานอ่ะ
เออเอาไว้ไปส่งเข้าโซนกลางนี่
มันเลยมาส่งเข้ามา
ว่าอยู่ส่งก็ปีเซ็ตปีก็สรุปแล้วก็ส่งให้ทันทีอ่ะ
แม่นเปิ้นส่งเข้าไปแปมพี่แปมก็ใช้เหรอ
อ่า
เอาแล้วอันนี้ อันนี้สามจุดหนึ่งนะ มาตรฐานที่สามสามจุดหนึ่งสามจุดสองสามจุดสามสามจุดสี่สามจุดห้าสามจุดหกสามจุดเจ็ดสามจุดแปดสามจุดเก้าโบหมดเลยอ่ะ
ส่งสักอันอ่ะ
สามของพี่อ้อย
โหเลย
บัดได้
รอพี่อ้อย
เอาใส่เลยอ่ะ
อ้อยส่งไปไหนหัว
ไปส่งให้อุทัยนั่นเนาะ
พี่อ้อยส่งต่ออะ
อ๋อ
ส่ง
ต้องหามป้าอยู่เดี๋ยวนี้กันนี่นี่
ส่งเข้าไลน์ไง
ส่งส่วนตัวมันก็ค่ะ
เออบางทีก็ส่งส่วนสวนน่ะ
อืม
ถ้าส่งส่วนตัวเขา
ปีพอนี่การสุมาเด้อ
อ้อยส่งน้ำมนต์แล้วมันก็
หาฮืมได้
อุทัยอะ
ต้องเอาแชร์เข้าใน
มันได้รับไหนอ่ะ
อุทัย
กลุ่มแหมกำ
ส่งที่ไทย
เอ้ยส่งเข้าไลน์ไทยแต่ว่า เอ้ย
ไลน์กะ
Messenger Messenger ไอ้ไทย
นั่งส่งคลิกส่งต่อเข้าในกลุ่มฮือปีกำเจ้าของอายุอยู่ที่น้องด้วยก็เออส่งต่อมาเลยสอง
กลุ่มเลยเนาะ เจ้า มี เจ้า มีของอ้อย ใส่ใจครูธงชัยครูแล้วก็ยงยุทธครูเจ้า
เออเออส่งต่อมาในไลน์กลุ่มเออมาใน
ต้องใช้โควิดเลยนะ
inbox กลุ่มเนอะเฟซเนอะเจ้า
เจ้า
มาตรฐานเดียวกันเลย
นั่นเอาปีคือตรงนี้เหรอ
ส่งหากันนี่
ที่ส่งเปิดอยู่ในส่ง
ส่งเด้อส่งที่ไหนก็ได้
เลื่อนลงมาไป
พี่ปู่ได้ยืมเล่มสีม่วงน้องไปก่อน
เดี๋ยวได้ยืม
ไข่อายืมไป
เอาวันนี้เอามาใส่กล่องสวยแล้วเราบอกไปรอ
ได้ยิน
ปีฟ้ามีสองเนี่ยมันก็
เออ ตัวได้ยืมปี.